อืมลากข้างๆก็กัด อืมกระเด็น กระเด็น ปลาไปไหน ปลาไปไหน โอ้ เดี๋ยวช่วยกันหาปลาก่อนนะ นี่ไง นี่ไง นี่
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
กว่าจะได้ปลาแต่ละตัว เลาะข้างๆกัดง่ายๆแต่กระเด็น ถ้ามาตกน้ำฝั่งนี้ เฮ้ยไปละตัวที่สามไวๆเลยวันนี้ไป กลับแล้วครับ นั่นก็น่าจะเป็นกระสงอีกเหมือนเดิมอ่ะ แต่ก็น่าจะตัวไม่โต อืม เสียงปลากระสงกัดกับปลาช่อนกัดนี่มันคนละเสียงกันเลยนะ กัดรู้เลยอ่ะ อืมอันนี้ก็กระสงอีกเนี่ยกัดไม่โดนอีกเนี่ย ทำไมมันดุจังเฮ้ย มาดู กัดเอา อืมอืมวัดเลย ได้ไปแล้ว <laughs> บอกแล้วปลากระสงกัดกับปลาช่อนกัดเสียงมันต่างกัน นี่ ตัวนี้ก็จะเล็กลงมาหน่อย สองสามขีด น่าจะได้เหมือนเดิม วันนี้ โอ้ย ลุย ลุยต่อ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  น่าจะได้หลายตัววันนี้ นี่ มีวัน ร้อยยี่สิบบาท